พี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะ ซุปบักเขือ ตำแจ่ว นึ่งปลา ยังอยู่อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เฮาสิพาไปตัก นี่จ้ะ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กแต่มื้อวานนี่แหละจ้ะ แซ่บนัวพี่น้อง มา เนี่ย ข้าวเที่ยง มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียว อาหารก็จะประมาณนี้ ถ้ามื้อใดเฮ็ดอาหารบ้านๆ ก็จะเป็นนี่ล่ะพี่น้อง อร่อย แกงใส่หนัง มาพี่น้อง ข้าวสองกล่อง ขวดนมหลาน โอ้ย มดก็จักมาแต่ไส สิได้หาชอล์กมาขีดขาโต๊ะแล้วพี่น้อง เรามีทั้งผักนึ่งและผักสดนะจ๊ะ ผักสด เก็บในสวนก็สิอันนั้นเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เนี่ย อันเนี้ยซื้อที่บ่ได้ ที่เห็นบ่เก็บ ที่บ่เห็นว่าบ่ได้เก็บก็คือซื้อเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ซื้อ อันนี้ก็ซื้อผักเม็กยอดขาวแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ก็ซื้อ อันนี้เก็บในสวน กระถิน อันนี้ก็เก็บในสวนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เก็บในสวน มะเขือพวงเก็บในสวน ซื้อเป็นบางอย่าง เก็บเป็นบางอย่าง เอาพอได้ปลูกเนาะจ้ะ มา มาพี่น้อง อร่อย น่ากินมาก ข้าวเหนียวสองกอง ข้าวเหนียวสองกองว่าไง ข้าวเที่ยงนำกันจ้ะ แซ่บๆ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากติดตามเบิ่งคลิปให้จบในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ